คลิปนี้เป็นคลิปเต็มที่เราจัดบุฟเฟ่ต์เมื่อวานที่ผ่านมานี่เองค่ะ เป็นวันแม่ของฝรั่งเศส เรามีลูกค้าที่จองมาทั้งหมด 140 คนค่ะ เป็นเยอะที่สุดในรอบปี เพราะว่าเป็นวันแม่ก็พิเศษสำหรับใครหลาย ๆ คนก็อยากจะพาแม่มาทานข้าวแบบครอบครัว เดี๋ยวหวานจะพาไปดูเราจัดเตรียมสารพัดเมนูสำหรับ 140 คนกันค่ะ อะไรที่เราเตรียมได้ตั้งแต่คืนวันเสาร์เราก็เตรียมล่วงหน้ากันแล้วค่ะ ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันการเลย ถ้ารอมาเตรียมเช้าวันอาทิตย์ทีเดียว ที่เห็นนี้คุณเชฟกำลังทำคานาเป้ค่ะ พอเวลาลูกค้ามาถึงมานั่งปุ๊บก็จะได้มีของทานเล่นแกล้มกับเครื่องดื่มเลย ส่วนหนุ่มแมทธิวกำลังเตรียมแป้งจะทำขนมหวาน ส่วนนี่หวานก็กำลังจะแกงปลาหมึกยัดไส้ค่ะ จะใส่ซอสมะเขือเทศ นี่เลยผัดกระเทียมผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมๆแล้วก็จะสาดเหล้าลงไปเป็นไวน์ขาวค่ะไม่ใช่เหล้าแล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป แต่หวานก็จะเอาเศษมะเขือเทศที่เราทำควักไส้ออกไว้ทำยัดไส้เมื่อวันก่อนๆบดแล้วก็เอามาทำเป็นซอสด้วยค่ะ ก็จะใส่ครีมข้นใส่ใบไทม์ลงไปเคี่ยวอย่างนี้ให้ซอสได้ที่ แล้วก็ปลาหมึกเราที่ยัดไส้ไว้อยู่แล้วนะคะ ข้างในจะเป็นเนื้อหมูบดค่ะ ที่ปรุงเครื่องแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ในซอสมะเขือเทศอย่างนี้เลย ใครที่อยากทำปลาหมึกยัดไส้นี่หวานเคยลงแบบคลิปเต็มไว้แล้วนะคะ ทุกคนแบบละเอียดเลยค่ะ เป็นอาหารทางภาคใต้ของฝรั่งเศส เวลามีงานใหญ่ ๆ อย่างนี้เขาก็จะแกงหม้อใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยค่ะ ต้อนรับทั้งครอบครัวเลย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ใช้เป็นหอยแมงภู่ตัวใหญ่ ๆ เอามายัดไส้แล้วก็แกงใส่ซอสมะเขือเทศอย่างนี้แทนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่มันจะใช้เวลานานเพราะว่ากว่าเราจะมายัดไส้หอยแมงภู่แต่ละตัวค่ะ ทุกคน ส่วนที่หั่นอยู่นี้เป็นอกเป็ดย่างค่ะ ซื้อสำเร็จมาอยู่แล้วหวานแค่มาอบเพิ่มแล้วก็ราดซอสแค่นั้นเองส่วนนี้ก็จะเป็นขากบค่ะที่หมักกระเทียมพริกไทยรสดีเกลือแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกแป้งทอดค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเส้นพาสต้าสดนะคะ ที่เอามาต้มไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กับซอส แล้วเอาไปใส่กับชีสพาเมอร์ซันใหญ่ ๆ ค่ะ ชูของหนุ่มแมทธิวที่ทำแป้งเมื่อกี้นี้ก็เสร็จไปแล้วค่ะ เขาเอาเข้ามาอบมันก็จะฟูฟ่องอย่างนี้เลย เดี๋ยวข้างในเราจะเอาไปยัดไส้กับครีมวานิลา เก็บไว้ทำขนมหวานค่ะเวลาทำกับข้าวอยากให้มีสีสันเราก็จะใช้นี่แหละค่ะ สีสันจากพริกแล้วก็จากผักต่างๆ เป็นพริกหวานค่ะ ทุกคนมันไม่มีความเผ็ดหรอกหวานจะเอาไว้ใส่ผัดกะเพราหรือว่าใส่ลาบหมูและใส่ยำให้มันมีสีสันมากขึ้น เราทำกับข้าวให้ฝรั่งกินที่นี่เราจะทำเผ็ดจัดจ้านเหมือนที่บ้านเราเลยก็ไม่ได้ค่ะ ก็อาศัยสีสันจากพริกนี่แหละ ทุกคนมาดูนี่ค่ะ แกงปลาหมึกยัดไส้ซอสมะเขือเทศสีสันน่าทานไหมคะ หวานจะเคี่ยวไว้อย่างนี้ก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ให้ข้างในมันสุกแล้วก็ให้ปลาหมึกมันนิ่ม แล้วก็ซอสก็จะเคี่ยวลงให้มันเข้มข้นมากขึ้น เป็นอันเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ มาดูเมนูต่อมาค่ะ นี่ก็คือปลาหมึกนะคะ หนวดใหญ่ๆเลยหวานจะต้ม2ชั่วโมงครึ่งให้มันเปื่อย เสร็จแล้วก็เอาน้ำต้มปลาหมึกมาต้มมันฝรั่งอีกทีนึง แล้วก็จะใช้ซอสที่แบบเหมือนมายองเนสแต่ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เขาจะเรียกว่าไอโยลี ก็จะเป็นอาหารที่ชื่อว่าลาฮุยค่ะ เป็นอาหารภาคใต้เหมือนกัน ส่วนอันนี้หวานก็กำลังทำผัดกะเพราหมูสับค่ะ หวานได้กะเพรามาจากสวนสดๆเลยเอามาทำไว้ซอสไว้ก่อนอยู่แล้ว นี่ค่ะอยากให้มันสีสันสวยงาม ก็ใส่พริกหวานลงไปค่ะ เดี๋ยวตอนเราอุ่นมันก็จะไปสุกเอง ส่วนวันนี้มีคนไทยมา2โต๊ะค่ะ หวานก็เลยว่าจะทำกุ้งแช่น้ำปลาให้ เดี๋ยวจะบดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเผ็ดๆใหม่ๆเลย แล้วก็จะมีส้มตำให้ด้วย แล้วก็จะมีข้าวยำแหนมด้วยค่ะสองหนุ่มสาวทำซูชิใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งหน้าถาด แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไปทำอย่างอื่นต่อ ส่วนหวานก็ย่างไส้กรอกพอให้มันมีรอยย่างค่ะ ยังไม่ให้มันสุกแล้วเดี๋ยวเวลาเราจะใช้ก็เข้าเอาไปเตาอบอีกทีนึงให้มันร้อนออกใหม่ๆเลย แล้วนี่ก็เป็นลาบหมูค่ะ แต่เราทำเผ็ดไม่ได้สีมันก็จะจืดชืดหน่อยหวานก็เลยใช้พริกหวานนี่แหละค่ะ แต่งสีแล้วเดี๋ยวหวานก็จะเอาพริกสดเสียบอีกทีนึงแต่งถาด เห็นไหมคะทุกคนหมูบดหวานเอามาประยุกต์ทำได้2เมนูเลยค่ะ ผัดกะเพราหมูบดแล้วก็เอามาทำลาบหมูได้ด้วย ลาบหมูก็จะเอาออกไปก่อนให้ลูกค้ากินเป็นออเดิร์ฟหรือว่ากินเป็นอันเท่นะคะ ส่วนผัดกะเพราหมูก็จะเก็บไว้เป็นอาหารจานหลักค่ะ เป็นอาหารจานร้อน อาหารทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะต้องเตรียมให้เสร็จก่อนเที่ยงครึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะเริ่มมาเที่ยงครึ่งแล้วก็เปิดบุฟเฟ่ตอนบ่ายโมง หนุ่มสาวเด็กเสิร์ฟเขาก็จะเตรียมเครื่องดื่มค่ะ คุณพ่อก็พอเวลาลูกค้ามาถึงก็จะพาลูกค้าไปนั่งโต๊ะเช็คดูรายชื่อว่าเขาจองไว้สำหรับกี่คน เมนูทั้งหมดตั้งแต่คานาเป้นะคะ แล้วก็ไปที่ออเดิร์ฟไปอาหารจานร้อน ไปขนมหวานไปชีส แล้วก็น่าจะ 40-50 เมนูได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่านี้หวานก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะคะ ทุกคน ถ้ามัวถ่ายให้ดูทั้งหมดก็คือหวานไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มัวแต่ถ่ายวิดีโอ ขนาดนี้ยังโดนจิกกัดอยู่เลยค่ะ <laughs> ที่กำลังเอาเข้าเตาอบนี้ก็จะเป็นหอยแมงภู่ค่ะ ราดซอสเบชาแมน แล้วก็โรยด้วยชีสมอนซาเรลล่า เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกค่ะ หรือว่ายำแหนมแบบอีสานนั่นแหละค่ะ ข้างในก็จะมีแหนมหมู แล้วก็จะคลุกข้าวใส่เครื่องปรุงเครื่องแกง แล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็เอาไปทอดค่ะ แล้วก็จะเอามายำอย่างนี้เลย โรยด้วยใบมะกรูดทอด แล้วก็โรยด้วยขิงหอมๆ ส่วนนี้ก็เป็นของนึ่งติ่มซำค่ะ ข้างในเป็นไส้กุ้ง เป็นฮะเก๋ากับซิ่วไม้ หรือว่าขนมจีบแบบบ้านเรานั่นแหละค่ะ หอยแมงภู่อบชีสก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน ตอนนี้เรากำลังเอาบุฟเฟ่จัดเตรียมวางนะคะ วันนี้เราใช้โซนนี้ค่ะสำหรับจัดทำบุฟเฟ่เพราะว่าสำหรับ100กว่าคนบุฟเฟ่ก็จะใหญ่มาก เราไม่อยากให้ลูกค้าแออัดกัน ปกติแล้วสูงสุดเราก็รับแค่ 80 แค่นั้นเองแหละค่ะ แต่วันนี้มันก็พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นวันแม่ก็เลยรับเยอะ คุณเชฟก็กำลังจัดเตรียมว่าจะวางอันไหนไว้ตรงไหน แล้วก็จะติดป้ายไว้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ บางทีเราไม่มีเวลามาบอกเขาว่าข้างในเป็นอะไรเป็นอะไร ย้ำว่าที่เห็นนี่ยังถ่ายให้ดูไม่หมดนะคะทุกคนนี่ก็คือแค่ออเดิร์ฟค่ะ เดี๋ยวก็จะมีอาหารจานร้อนที่อยู่ในครัวเลย พอลูกค้าเขาทานตรงนี้เสร็จเขาก็จะเข้าไปในครัวไปทานอาหารจานร้อนค่ะ ที่หวานกำลังจัดเตรียมอยู่ หลักๆเลยทุกอาทิตย์ที่เราต้องเตรียมจะเป็นอาหารทะเลค่ะ ก็จะมีแซลมอนดองเกลือ มีปลาแซลมอนลาบแบบบ้านเรา มีตาตากิ ปลาทูน่า มีหอยเชลล์ มีกุ้งหอยปูปลา มีหอยนางรม หอยแมงภู่ค่ะ นี่ก็คือหอยเชลล์ราดน้ำยำเขาจะกินกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้แต่ละอย่างเราก็จะทำกันอย่างละ2ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเยอะ แต่ถ้าอาทิตย์ไหนลูกค้าแค่ 60-80 เราก็จะทำแบบว่า drop ลงมาหน่อยก็ให้มันสมเหตุสมผลตามจำนวนของลูกค้าค่ะ แต่ไม่ว่าลูกค้าจะเยอะขนาดไหนทุกคนกับข้าวก็พอกินค่ะ เพราะว่าเราทำกันเยอะมาก ถ้าคิดราคาต่อคนนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,850 บาทค่ะ ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ ให้ดูบรรยากาศภายในบริเวณร้านบริเวณสวนนะคะ ทุกคนวันนี้เราขยายไปเต็มร้านเลยค่ะ เดี๋ยวหวานจะพาเข้าครัวกันต่อค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่หนุ่มสาวเด็กเสิร์ฟกันจะหัวหมุนมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปโต๊ะไหนดีเขาก็ต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มกันก่อน ยิ่งคนฝรั่งเศสนะคะ เวลาเขาทานข้าวเขาจะพิถีพิถันมาก โดยเฉพาะเครื่องดื่มนี้เขาจะมีเครื่องดื่มที่เวลามาถึง จะเป็นเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อย ประมาณว่าค็อกเทลอะไรอย่างนี้ สอบต่อมาก็จะเป็นไวน์ที่มันเข้ากับอาหารที่เราทานด้วยนะคะ ถ้ากินอาหารทะเลก็จะเป็นไวน์ขาวไวน์สีชมพู แต่ถ้ากินเนื้อกินชีสก็จะเป็นไวน์แดงอย่างนี้ค่ะ พี่แป้งน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนเป็นคนไทยที่มาหาหวาน4รอบแล้ว พี่เขาอยู่เมืองนิสค่ะ จากเมืองนิสมาบ้านหวานก็ขับรถประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง วันนี้นางตั้งใจพาแม่ค่ะมาทานอาหารร้านของหวานเลย แม่แกมาเที่ยว3เดือนค่ะ เดี๋ยวก็กลับเมืองไทยแล้ว พูดเรื่องเครื่องดื่มของคนฝรั่งเศสยังไม่จบค่ะ พอมาถึงก็จะมีเหล้าเรียกน้ำย่อยก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมีไวน์ที่ให้เข้ากับอาหารที่เขากิน ต่อมาก็จะมามีกาแฟหรือว่าก็จะมามีเหล้าแบบว่าช่วยให้ย่อยอีกค่ะ พอทานอาหารเสร็จ ร้านอาหารก็จะพอมีกำไรเวลาลูกค้าดื่มเหล้าดื่มไวน์นี่แหละค่ะทุกคน วันนี้น้องอายนางโดนรุมค่ะ อาหารหมดก็ต้องรีบทอดออกมาอีกกลัวลูกค้าไม่พอกิน อาหารบางอย่างเราก็มีเติมค่ะ ถ้าอันไหนทำง่ายๆ แต่บางอย่างก็เติมไม่ได้ค่ะ ก็ให้ลูกค้าไปกินอย่างอื่นเอา ที่เติมไม่ได้นี่ไม่ใช่เพราะว่าหวงนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้เวลาทำค่ะ กุ้งแช่น้ำปลานี่เป็นของโต๊ะพี่คนไทยนะคะ เขาไม่ได้สั่งมาหรอกแต่หวานนึกออกอยากจะทำให้เขากิน หวานก็บดน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆใหม่ๆเลยค่ะ กุ๊กกู
ขอบคุณนะพี่
จ้ะ
ขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวส้มตำตามมาจ้ะ
ขอบคุณครับ ว้าว
อู้ผิด
<laughs>
ส้มตำปูดองค่ะทุกคนปลาร้าก็ต้มไว้เอง ปูก็ดองไว้เองค่ะ ดองแล้วก็ใส่ช่องแช่แข็งไว้เวลาจะใช้ก็เอาออกมาละลายน้ำเป็นยังไงมั่งคะทุกคนสีสัน วันนี้พี่แป้งบอกว่าไม่เอาเผ็ดมากนะสีมันก็เลยจืดค่ะ ส่วนหนุ่มน้อยของแม่ค่ะ หลังจากให้ดอกไม้ช่อโตแม่แล้วก็ต้องมาช่วยแม่ทำงานด้วยค่ะวันนี้ หลังจากที่ปล่อยให้ลูกค้ากินออเดิร์ฟใช่ไหมคะ เราก็เข้าครัวค่ะ มาเตรียมอาหารจานร้อนกัน ส่วนน้องอายกับน้องหนุ่มๆก็เตรียมขนมหวานต่อ
เชิญค่ะเชิญค่ะเอา มาค่ะมา มันเผ็ดนะนี่15ฟอกค่ะกินได้นิดนึง ค่าฟอกอะต้องย่องนะ
ขอบคุณพี่จอยนะคะ วันนี้พาแม่ผัวมาทานข้าวด้วย ขอโทษด้วยที่เรื่องจองโต๊ะนะคะ พี่เขาจองมาแล้วเราผิดพลาดยังไงไม่รู้ ยังดีค่ะที่ยังหาโต๊ะให้พี่เขาได้
Non, c'est pas champignon, c'est rognon au poivre.
Rognon, cioè piccoli, piccoli.
Rognon au poivre. Des frites, des poulets, des merguez. Rognon.
Rognon. Rognon, questi.
Oui, je ne sais pas où il est, mais rognon. C'est mieux comme ça, il tombe pas. C'est mieux que
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในครัวค่ะทุกคนหวานก็ต้องช่วยลูกค้าตักอาหาร แล้วก็คอยอธิบายให้ลูกค้าฟังด้วยว่าอันนี้เป็นอาจารย์อะไรเผ็ดมากไหมมีรสชาติยังไง
ไหมคะ ทำดีๆลูก
ส่วนหนุ่มน้อยคนนี้ก็จะข้างกายแม่ไม่ห่างค่ะ เวลาแม่เรียกใช้ก็จะต้องมา เพราะว่าบางทีก็ไม่อยากมาหรอกค่ะมีเถียงมั่ง แต่แม่ก็บังคับอยู่ดีค่ะ อยากให้เขารู้จักทำงาน แต่เราก็ให้ตังค์เขานะคะ ทุกคนแล้วเขาก็เก็บไว้ซื้อของอะไรที่เขาอยากจะได้ อย่างวันนี้เป็นวันแม่เขาก็ซื้อดอกไม้ช่อโตเลยมาให้แม่จากเงินที่เขาเก็บไว้เองค่ะ เสร็จจากจานหลักแล้วก็มาถาดชีสถาดเบลเลอร์บัลล่าต่อมาก็จะมาเป็นขนมหวานค่ะทุกคน วันนี้เราก็ช่วยกันวิ่งหน้าวิ่งหลังตั้งแต่8โมงเช้ายัน6โมงเย็นเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่อย่างนี้ทุกวันนะคะ ทุกคนเวลามีแขกเราก็เอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ วันไม่มีมันก็ไม่มี ส่วนบุฟเฟ่อย่างนี้จะมีให้กินทุกเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ ส่วนวันธรรมดาก็เป็น à la carte ค่ะ บุฟเฟ่จะใหญ่แค่ไหนก็ตามจำนวนลูกค้าค่ะ แต่ไม่ว่าจะเยอะจะน้อยแค่ไหนอาหารก็เหลือกินค่ะทุกคน ชมอาหารกันแล้วต่อมาก็จะมาเป็นขนมหวานค่ะ นี่เราจะมีน้ำตกช็อกโกแลตด้วยนะคะทุกคน วันแม่ปีนี้เราใช้แม่ทำงานก่อนค่ะ ยังไม่ได้มีเวลาพานางไปฉลองเลย <laughs> อันนี้เป็นทิรามิสุฝีมือน้องอายค่ะ ส่วนมากขนมหวานจะเป็นน้องอายกับหนุ่มแมทธิวที่ช่วยกันทำค่ะ ก็เตรียมกันตั้งแต่วันเสาร์แล้ว อันไหนเตรียมได้ก็เตรียมก่อนเลย หนุ่มสาวเด็กเสิร์ฟก็พากันขยันขันแข็งค่ะ วันนี้ไม่รู้จะวิ่งไปโต๊ะไหนก่อน บางทีก็อาจจะมีลืมมั่งลูกค้าสั่งไวน์ได้น้ำประมาณนี้ ความเลิศหรูอลังการต้องยกให้เชฟคนนี้เลยค่ะทุกคน เจ้านายเจ๊งไม่ว่าแต่ลูกค้าจะได้ต้องกินอิ่มดีใจ
Par contre, ça va peut-être couler en dessous.
จากที่เราใช้ผลไม้ธรรมดาเป็นแตงโมกับสับปะรด แต่เขาออกมาทำออกมาให้มันหรูได้อะค่ะทุกคน ที่จริงเมื่อวานนี้มีขนมหวานรวมมิตรด้วยนะคะ แต่หวานลืมถ่ายออกมาให้ดูค่ะ ไม่รู้ลืมได้ไง <laughs> หลายอย่างจัดไม่รู้จะถ่ายอันไหนมั่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นคัสตาร์ดเค้กค่ะทุกคน หรือที่ฝรั่งเศสเขาเรียกว่าฟลังค่ะ ที่ทำจากไข่ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมมินเฟยค่ะ เมื่อวานนี้ฉุกละหุกกันมากเลยสาวแองเจล่านางรับจองโต๊ะไว้ ลูกค้าบอกว่า 8 คน แล้วก็มีเด็กอีก 9 คน แต่นางจดเป็นว่าลูกค้า 8 คน บวกกับเด็กเป็น 9 คน ที่จริงแล้วทั้งหมดมันจะต้องเป็น 17 คนค่ะ เราก็เตรียมโต๊ะไว้แค่ 9 คน ที่ไหนได้ลูกค้ามาผู้ใหญ่ 8 เด็ก 9 ทุกคนจ๋า ดีที่ว่าเรายังพอมีโต๊ะเหลืออยู่ข้างใน ก็เลยจัดโต๊ะให้เด็กนั่งต่างหากเลย 9 คนข้างใน เราก็ไม่นึกเหมือนกันว่าโต๊ะหนึ่งจะมีเด็กตั้ง 9 คนค่ะ
Ne tombez pas à l'eau, hein.
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ผึ้งไทยสวยมาก อายุ 19 น้องอลิเซีย ชื่ออะไรนะลูก
อลิเซีย
มีชื่อไทยไหมคะ
ไม่มีค่ะ <laughs> อลิเซีย ในพวกไอ้กุ้งเห็น
bye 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 ไม่ได้ลาคนนะลาหมา
ดูหน้าตานางค่ะทุกคนนางไม่รู้จะเก็บอันไหนก่อน พอลูกค้ากลับกันหมดแล้วเราก็ช่วยกันเก็บกวาดร้านค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนที่โหดสุดๆค่ะทุกคนก็เพราะว่าเราหมดแรงมาทั้งวันแล้ว คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าหวานอยากจะให้เห็นบรรยากาศที่เราทำงานกันจริงๆค่ะว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยทำอาหารให้คนกินเป็นร้อยกว่าคนเนี่ยมันทรหดขนาดไหน แต่เราก็ทำงานกันด้วยความสุขนะคะ ทุกคนอยากจะให้มีลูกค้าเป็นร้อยอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> หลังจากที่ทุกคนเก็บกวาดทำความสะอาดกันเสร็จเตรียมจะกลับบ้านแล้วส่วนหวานก็ตักกับข้าวไว้ให้ทุกคนเลยค่ะ ให้คนละ 4-5 กล่องเลย แล้วเราก็นั่งดื่มกันคนละแก้ว2แก้วปรึกษาหารือกันว่าวันนี้เราทำงานผิดพลาดตรงไหนกันบ้าง คราวหน้าก็จะได้ช่วยกันแก้ไขแล้วก็จด list กันด้วยค่ะ list ซื้อของวันอังคารวันพุธก็จะเปิดร้านกันใหม่ แต่ลืมว่าบรรยากาศที่นั่งดื่มกันกับพนักงานเราไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เราทำคลิปแนวไหนก็แนะนำกันมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Allez, bon week-end. นี่ค่ะ คุณพี่มาจากเยอรมันเลยนะนี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแต๊กค่ะ
พี่แต๊กมาจากเยอรมันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ